สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งที่ราคาเบาและได้เป็นตัวรุ่นท็อปไปใช้งานต้องดูคลิปนี้แล้ววันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว TOYOTA AVANZA ได้เป็นตัว 1.5 รุ่นตัว S ค่ะ เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะคะ ลูกค้าขาเป็นรุ่นรถปี 2012 ตัวเกียร์ออโต้วันนี้เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะและที่สำคัญราคาโปรโมชั่นมากๆเลยจากราคาหน้าป้าย 258,000 บาทวันนี้คลิปนี้ไม่ต้องเอาไปค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าขามีส่วนลดโปรโมชั่นให้อยู่ที่ 20,000 บาท ลดแล้วนะคะ เหลือแค่ 238,000 บาทเท่านั้น คันนี้นะจะผ่อนเพียงแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆ5,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาใครสนใจสามารถติดต่อรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ 0635064777 ค่ะ ทาง Line @Official นะคะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปสีดำสนิทสวยเลยร่องรอยการใช้งานน้อยมาก ไฟด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์เลยนะ รับประกันประวัติรถยนต์ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะทีมช่างของเรามีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย เครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุค่ะฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานผู้สติกเกอร์เหรียญบาทมอกทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบเดิมหมดเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถกันบ้างสำหรับตัวด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชน และคันนี้ลงล้อแม็กเดิมจากโรงงานมาเป็นตัวล้อแม็กขอบ 15 นะคะพี่ๆขาสำหรับตัวภายในถ้าเกิดเป็นตัวแถว 2 จะมีแอร์ราวแถว 2 ให้เบาะนะคะได้เป็นตัวเบาะผ้านะลายกราฟิกเดิมๆเลยนะคะ ทุกแถวตอนทั้งหมด 3 แถวตอนค่ะ และประกันโครงสร้างรถยนต์ประวัติรถยนต์นะ หัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการขัดใดๆไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ตทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกค่ะยางขอบประตูเนี่ยไม่มีอาการเสื่อมสภาพด้วยนะ ในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนเป็นตัวโทนสีดำร่องรอยการใช้งานน้อย ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้าแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยแบบนี้เลยพวงมาลัยก็จะได้เป็นตัวแบบ multifunction ค่ะ สามารถควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้ เครื่องเล่นนะคะได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน เล่น AM FM MP3 ได้นะคะแอร์ดีไซน์วงกลมแบบนี้ใช้งานง่ายๆเลย เกียร์ก็ดีไซน์เป็นตัวเกียร์ออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันได ใครอยากได้นะคะ ในส่วนตัวรถครอบครัวติดนั่งที่ราคาถูกๆ ราคาประหยัดลองดูคันนี้ไปได้ ได้เป็นตัวรุ่นท็อปด้วยสำหรับตัว TOYOTA AVANZA 1.5S นะคะมาในรุ่นของตัวปี 2012 ราคาหน้าป้าย 258 ไม่ต้องเอาไป EP นี้เหลือแค่ 238,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ร่องรอยการใช้งานคันนี้ถือว่าน้อยมากพี่ๆค่ะม่านบังแดดต่างๆเนี่ยยังไม่มีการแกะถุงแกะพลาสติกใดๆเลย คันนี้มาอยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลนะคะพี่ๆป่านเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นนี้พี่ๆขาก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้ ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานนะคะ ให้ 2.2 ตำแหน่งด้านล่างกันแบบนี้ค่ะ รับประกันเลยนะ สีเสมอสวยแบบรอบคัน แล้วก็ด้านหลังด้านท้าย เดี๋ยวเก็บเปิดให้ดู คันนี้ลูกค้าร่องรอยการใช้งานน้อยภายในนะคะพรมหลังคาสูงโปร่งแบบนี้ มีแอร์ราวแถว2ให้เบาะแถวหลังนะคะ ก็ได้เป็นตัวเบาะที่สามารถพับแยกได้แล้วก็พับเดินหน้าได้อีก1 step นะคะ จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะแยะมากมายเลยเนาะในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะฝั่งขวามือกันบ้างสำหรับฝั่งขวาเนี่ยจะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะบอกลมยางตรงนี้เนี่ยไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์คค่ะ นี่เลยเดิมๆจากโรงงานแน่นอน ไม่มีการสาดสีการพ่นฟิล์มการพ่นซอกใดๆและคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็สามารถปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยค่ะใครอยากได้ Avanza ตัวท็อปในงบราคาประหยัดนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ 0635064777 นะคะ ทาง Line @Official ค่ะจะเป็น SIKS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเสียงค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ